ลอดกาลนาน ขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพัฒนประยุทธ์ รองเจ้าคณะอำเภอสูงเนิน พระเถรานุเถระ ที่มาร่วมในการ เจริญพุทธมนต์ ทุกรูปด้วยความเคารพนับถือ ขอเจริญพร ท่านนายอำเภอสูงเนิน ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโค้งยาง ท่านกำนันตำบลโค้งยาง พี่น้องพุทธศาสนิกชน ที่มาร่วม ในการเจริญพระพุทธมนต์ ทุกท่าน วันนี้เป็นวันที่ 27 เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นวันที่ เราท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์ เพื่อถวาย เป็นพระพรชัยมงคล ถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดือนนี้ เป็นเดือนแห่ง มหามงคล เนื่องจากวันเฉลิม พระชนมพรรษา ของพระองค์ท่านก็ อยู่ในเดือนนี้ แล้วก็ถึงการถึงเวลาก็คือ วันพรุ่งนี้เป็นวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ซึ่งเป็นวันเฉลิม พระชนมพรรษา ของพระองค์ท่าน เราในฐานะที่เป็น ประสบนิกร เป็น ผู้อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภาร เราได้แสดงความ จงรักภักดี จัดกิจกรรมต่างๆ ถวายเป็นพระราชกุศล ถวายเป็นพระพรชัยมงคลให้กับพระองค์ท่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในพื้นที่ของอำเภอสูงเนินเรา ไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายศาสนาจักร ก็คือคณะสงฆ์ ทั้งอำเภอก็ได้จัดกิจกรรมหลายๆอย่าง ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ท่าน แทบจะทุกวัด พระสงฆ์ที่เป็น พระสังฆาธิการ เป็นเจ้าคณะเป็นพระผู้ปกครอง ก็นำพาคณะสงฆ์ ทำวัดสวดมนต์ ทั้งเช้าทั้งเย็น ถวายเป็นพระพรชัยยมงคลให้กับพระองค์ท่าน ก็ถือได้ว่า เป็นการแสดงความจงรักภักดี เป็นการแสดงน้ำใจ ที่ศาสนจักรที่มีต่อ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในส่วนของฝ่าย พุทธจักรฝ่าย ญาติโยมทั้งหลายที่ ได้ร่วมกันจัดกิจกรรม โดยมีท่าน นายอำเภอสูงเนิน ก็ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมหลายอย่างหลายประการ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง กิจกรรมที่ เราทำอยู่บ่อยๆเมื่อก่อนจะถึงวันสำคัญ ก็คือ กิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน ซึ่งก็ได้หมุนเวียนเปลี่ยนไป ผลัดเปลี่ยนกันไปแทบจะทุกตำบล และบางตำบลช่วงนี้ ก็มีกิจกรรมที่ เรียกว่าเป็นกรณีพิเศษ ถวายเป็นพระพรชัยมงคลให้กับพระองค์ท่าน สิ่งเหล่านี้ เป็นการแสดงออก เป็นการทำหน้าที่ ของความเป็นประสบนิกรชาวไทย ซึ่งมีคำกล่าว ท่านกล่าวเอาไว้เป็นคติ สอนใจสั้นๆว่า หน้าที่หน้านอกบอกความงาม หน้าในบอกความดี หน้าที่ บอกความสามารถ ซึ่งเราท่านทั้งหลายที่เป็น นักประสบนิกรชาวไทย ได้ทำหน้าที่ของความเป็นประสบนิกร เป็นไพร่ฟ้าประชาชน ที่อยู่ภายใต้ พระบรมโพธิสมภาร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สถาบันพระมหากษัตริย์ ชื่อได้ว่าเป็น ศูนย์รวม จิตใจของคนไทยเรา แล้วก็เป็นเสาหลัก ของ ประเทศชาติบ้านเมืองของเราฉะนั้นเราทำกิจกรรมอย่างนี้ เป็นกิจกรรมที่เราจะต้อง พึงปฏิบัติ แล้วก็ปลูกฝังศรัทธา ในการประพฤติปฏิบัติให้มากๆเพื่อให้เกิดผลสำเร็จในการทำหน้าที่ของเรา ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าการทำหน้าที่ ที่เราเรียกว่าหน้าที่ จึงบอกความสามารถ ของแต่ละท่านแต่ละคน พรุ่งนี้เป็นวันสำคัญเป็นวันเฉลิม พระชนมพรรษา ก็อยากจะขอฝาก ให้ทุกวัด ได้ร่วมกันทำกิจกรรม กิจกรรมอย่างน้อยๆก็ ขอให้มีสองอย่างสองประการแต่ละวัด กิจกรรมอย่างแรกก็คือการ ทำบุญตักบาตร ท่านทั้งหลายกลับไป ถึงวัด ก็ไป เชิญชวนชักชวน ญาติโยมได้มาร่วมทำบุญตักบาตร ในภาคเช้า ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรา จะต้องแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชกุศล บอกกล่าวญาติโยมมาร่วมทำบุญตักบาตรร่วมกัน จากนั้นกิจกรรมที่สอง ก็คือ ให้ร่วมกัน ถวายพระพรชัยมงคล ตั้งโต๊ะหมู่บูชา ประดิษฐาน พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว หรือพระบรมฉายาลักษณ์ ของพระองค์ท่าน แล้วก็ให้ผู้นำท้องที่ท้องถิ่น เปิดกลวยถวายราชสักการะกระทงดอกไม้ แล้วก็ร่วมกัน ร้องเพลงสรรเสริญ พระบารมีฉะนั้นวันพรุ่งนี้เช้าเนี่ย กิจกรรมทั้งสองอย่างนี้ขออย่าได้ขาด ขอให้ทำอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถของแต่ละวัด เมื่อท่านทำแล้ว ขอให้รายงาน ลงใน รายกิจการคณะสงฆ์ของเราว่าวัดใดทำบุญตักบาตรวัดใด ชักชวนญาติโยม ถวายพระพรชัยมงคล เพื่อให้เห็นเป็นภาพเป็นกิจกรรมที่เราได้แสดงความจงรักภักดี ช่วงเย็นทีนี้ช่วงเย็น ประมาณ5 โมงเย็น ขอให้พระคุณท่านทั้งหลาย ได้ร่วมกัน เจริญพระพุทธมนต์ ณ อุโบสถหรือ หอสวดมนต์จะเป็นที่ใดก็แล้วแต่ที่พระคุณท่านใช้เป็นสถานที่ในการทำวัดสวดมนต์เมื่อทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็ ร่วมกันเจริญชัยมงคลคาถา ลั่นฆ้องกองระฆัง อาจจะประมาณ 6:30 นหรือประมาณ 1 ทุ่มก็แล้วแต่เมื่อพระคุณท่านทำวัดสวดมนต์เสร็จแล้วก็
เหรียญ 3,000 เหรียญ
เจริญชัยมงคลคาถาเสร็จแล้วก็
มีเหรียญ 3,000 เหรียญ
ลั่นฆ้องกองระฆัง
3,000
เพื่อให้
เหรียญ
สัญลักษณ์ว่าเรา
ปี 2,000
ร่วมเฉลิมฉลอง
ปีละ 2,000
ร่วมในการถวาย
เหรียญละหมื่น
พระพรชัยมงคล
5 มื้อ 5,000
ให้กับพระองค์ท่าน
ของ
นี่คือ
ของ
ความสำคัญที่อยากจะขอกล่าวเพิ่มเติม
ไป 15 1,000
ในส่วนที่ เราจะได้ ร่วมกันปฏิบัติก่อนที่พระคุณท่านที่เป็นพระเถระที่เป็นพระครูสัญญาบัตร ที่จะไป ร่วม ที่อำเภอก็ ถือเวลาว่าประมาณ 7:30 น.โดยประมาณนั้นก็จะได้เริ่มพิธี ที่ อำเภอทางนี้ก็เผื่อเวลาให้วัดต่างๆได้ ทำกิจกรรมในส่วนของวัด ให้แล้วเสร็จ แล้วก็พระคุณท่านก็ไปร่วมที่อำเภอก็ประมาณ 7:30 น.โดยประมาณนี้ อันนี้ก็ขอกล่าวเพิ่มเติม เมื่อเช้านี้ผมไม่ได้มาร่วมประชุมที่
เดี๋ยวสิว่า
ไม่ได้ร่วมประชุมประจำเดือนของคณะสงฆ์
เว้า คนบ่ใส่
เนื่องจากว่ามี
ก็
ศาสนกิจหลายอย่าง
บ่
ที่ต้องทำ
บาดแผลตายมัน
ในภาคเช้า
ตาม
ก็
มันก็ใส่
เลยไม่สามารถที่จะ
แม่ไทยเป็นดัง
มาร่วมประชุมได้
อย่างดีการ
ก็อยากจะขอกล่าวเพิ่มเติมอย่างนี้ว่า
เป็นอะไร กำลัง
สิ่งที่อยากจะขอพระคุณท่าน
บอกว่า ก็สันจะ
ในช่วงนี้ช่วงเดือน
พอ
ที่จะเข้าพรรษาเนี่ย เดือนสิงหา
บอก
ที่จะเข้าพรรษาเนี่ยเข้าพรรษาเนี่ย ไม่ทราบว่าหลวงพ่อเจ้าอำเภอ ท่านแจ้งหรือยัง ผมอยากจะขอแจ้งเป็นเรื่องๆอย่างนี้ และพระคุณท่านก็ไปกำหนดสั่งการบอกกล่าวในพื้นที่ ในตำบลของแต่ละพระคุณท่านเองก็แล้วกัน เรื่องแรกก็คือ การ ทำ สามีจิตกรรมต้นพรรษา ที่เราเรียกว่าสวดมนต์ต้นพรรษาของคณะสงฆ์ ณที่วัดพระนารายณ์มหาราช ในวัน7 ค่ำที่จะถึงนี้ ไม่ทราบว่าหลวงพ่อเจ้าอำเภอท่านสั่งการ ให้ตัวแทนของอำเภอ เราไปร่วมในการนะครับถ้าผมระบุก็อย่าว่าผมละลาบละล้วงอย่าว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าเราไม่ระบุอย่างนี้เราก็จะปฏิบัติไม่ถูก ขอเป็น ปัจจัย เป็นกองทุนเป็นเงินนี่แหละ จะได้สงเคราะห์ ดูแลกันง่าย ถ้าโยมรับมอบเงิน โยมก็จะได้เอาปัจจัยเอาเงินนี่แหละไปซื้อข้าวซื้อของในการ ซ่อมแซมบ้านสร้างบ้านใหม่ อย่างนี้ก็แล้วกัน ผมขอว่า วันนี้แหละวันทำสามีจิตกรรมหลวงพ่อเจ้าอำเภอเนี่ย ขอให้พระคุณท่านได้ รวบรวมปัจจัยเป็นงานสาธารณสงเคราะห์ ที่จะไป ดูแล โยมที่ ถูกไฟไหม้ ในพื้นที่ของตำบลสูงเนิน พื้นที่ของท่านพระครูโสภิตญาณประยุทธ์เนี่ย ทราบว่าไหม้ทั้งหลัง หรือพระคุณท่านมีอะไรที่อยากจะสงเคราะห์โยมก็ก่อนนิมนต์เช่นเป็นข้าวสารอาหารแห้ง เป็นเสื่อสาดอาสนะ เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นการแสดงน้ำใจ ภาพอย่างนี้ เราทำอยู่บ่อย เช่นสถานการณ์โควิด ที่ผ่านมา ปี63 64 65เรารวบรวมสิ่งของเหล่านี้จนอำเภออื่นก็ตกใจ ว่าทำไมอำเภอสูงเนินเราทำได้ ทำไมอำเภอสูงเนินเราบอกนิดหน่อยพัดลมมาเป็นร้อยตัว มุ้งหมอนเสื่อสาดอาสนะมาเหลือเฟือ ข้าวสารมาเป็นหลายสิบกระสอบ นี่เป็นการบ่งบอกว่างานสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์อำเภอเราเนี่ย ยังเป็นเบอร์หนึ่ง ยังดูแลกัน ยังได้แสดงน้ำใจต่อกัน ฉะนั้นวันที่9ขอรวบรวมสิ่งของก่อนส่วนวันไหน เราจะไปสงเคราะห์โยม ถึงค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งดูว่าจะรวบรวมปัจจัยได้ขนาดไหน สิ่งของเราได้มากน้อยเพียงไร เราก็จะได้นัดหมายกันไปแสดงน้ำใจต่อโยมนี้ก็ขอแจ้งให้ทราบนะครับเป็นงานสาธารณสงเคราะห์ที่เราจะต้องดูแลคนในสังคมดูแลพี่น้องที่เป็นชาวพุทธ ร่วมกันก็ขอแจ้งให้ทราบอย่างนี้ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะขอแจ้งเหมือนกัน เนื่องจากว่าเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการนี้ในฐานะที่พระองค์ท่าน เป็นเอกลักษณ์ศาสนูปถัมภก อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงมีเมตตา พระราชทานสมณศักดิ์พัดยศ ให้กับพระสงฆ์ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ซึ่งวันพรุ่งนี้ ที่จะเข้ารับ สัญญาบัตรพัดยศจำนวน101รูป101องค์101รูป ที่ พระบรมมหาราชวังเวลาประมาณ 5 โมงเย็นของวันพรุ่งนี้ ที่จะประทานสัญญาบัตรพัดยศให้กับพระองค์ท่าน ในการนี้ เจ้าคณะผู้ปกครอง ที่เป็นผู้บังคับบัญชาของพวกเราคำว่าพวกเราในที่นี้ก็หมายความว่าคณะสงฆ์อำเภอสูงเนินเราเนี่ยแหละ มีผู้บังคับบัญชาที่ ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราใน3รูป รูปที่หนึ่งก็คือ หลวงพ่อ เจ้าคณะภาค หลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ เจ้าวาดวัดทองนพคุณ เจ้าคณะภาค11พระเดชพระคุณท่านได้ รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นรองสมเด็จพระราชาคณะ ในราชทินานามว่าพระพรหม วชิระธีรคุณ พระพรหมวชิระธีรคุณก็คือเป็น เจ้าคุณชั้นพรหม ชั้นรองสมเด็จ ซึ่ง ก็จะเข้ารับพระราชทานในวันพรุ่งนี้อันนี้คือผู้บังคับบัญชาของพวกเราโดยตรงรูปที่หนึ่ง รูปที่สอง หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาค หลวงพ่อรองเจ้าคณะภาควัดเทพธิดา ก็คือหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิเมธี พระเทพวิสุทธิเมธีเนี่ย ก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ในราชทินานามก็คือ พระธรรมวชิรคณี พระธรรมวชิรคณี ซึ่งเป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่ ดำรงตำแหน่งเป็นรองเจ้าหน้าภาค 11ส่วนอีกรูปหนึ่งก็คือในพื้นที่ของจังหวัดเรา เป็นผู้บังคับบัญชาของเราโดยตรงก็คือหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัด หลวงพ่อเจ้าคุณพระศรีหราชสมาจารมุนี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบรรณารายมหาราชรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระราชาคณะ ชั้นราช ในราชทินานาม พระราชวชิร ศรีมาภรณ์ พระราชวชิรศรีมาภรณ์ นะครับเป็นพระราชาคณะชั้นราช ฉะนั้นทั้งสามองค์เนี่ย เป็นเจ้าคณะผู้ปกครอง ของพวกเราโดยตรง รูปแรกเป็นเจ้าคณะภาค รูปที่สองเป็นรองเจ้าคณะภาค รูปที่สามเป็นรองเจ้าคณะภาครองเจ้าคณะจังหวัด ฉะนั้นทั้งสามรูปนี้ หลังจากที่เข้าพรรษา ไปแล้วก็จะได้นัดหมาย พระคุณท่านได้ไป แสดงมุทิตาจิตทั้งสามรูป ฉะนั้นขอให้พระคุณท่านได้ เตรียมตัวเตรียมกายเตรียมข้าวของ เครื่องมุทิตาสักการะเอาไว้ ส่วนจะเป็นวันไหน ที่เราจะไป แสดงมุทิตาสักการะทั้งสามรูปก็จะได้นัดหมายให้พวกคุณท่านได้ทราบวันนี้เพียงแค่ เอ่ยเพื่อแค่กล่าวให้พระคุณท่านได้ทราบว่า วันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระองค์ท่านในฐานะที่พระองค์ท่านเป็นเอกพระศาสนูปถัมภก อุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาถวายความอุปถัมภ์แด่พระสงฆ์สามเณรพระองค์ก็ทรงมีเมตตาได้ประทานสัญญาบัตรพัดยศให้กับพระเถระทั้งสามรูปส่วนพระครูสัญญาบัตรที่ตั้งใหม่ เลื่อนก็ดีตั้งใหม่ก็ดีก็ต่อจังหวัด ซึ่งทราบว่าก็คงเป็นไปตามมติมหาเถรสมาคม ซึ่งมติมหาเถรสมาคมก็ได้แจ้งไว้แล้วว่ากำหนดเวลานั้นเวลานี้จะทำนั้นทำนี้ตอนนี้เราท่านทั้งหลายได้ส่งประวัติไปเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รอว่า เมื่อไหร่จะลงพระปรมาภิไธยก็คงจะเป็นบุญของพระคุณท่านทั้งหลายที่ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ฉะนั้นอันนี้กล่าวค่อนข้างนานนิดหนึ่งเพื่อเป็นการชี้แจงในเรื่องของคณะสงฆ์ด้วยเพราะว่าเมื่อเช้านี้ไม่ได้มาร่วมประชุมประจำเดือนก็ขอโอกาสได้สัมโมทนียกถาขอบคุณ ในส่วนของวัดโค้งยาง ที่เป็นเจ้าภาพ ในการจัดสถานที่ อุปถัมภ์ค้ำชู ทางภัตตาหารเพลทราบว่าจากภัตตาหารเพลก็ 30-40 โต๊ะ ยอมเป็นเจ้าภาพทั้งหมด โต๊ะละ 1,500 บาทก็น่าชื่นใจท่านเจ้าอาวาสยิ้มไม่หุบ เดี๋ยวอาตมามาก็รายงานให้ฟังหลวงพ่อรอง โต๊ะจีนที่ตั้งอยู่นี้ ยอมเป็นเจ้าภาพให้ทั้งหมดเลยผมไม่ได้ออกแม้แต่บาทเดียว ขึ้นมานั่งตรงนี้ก็มารายงานให้ฟังว่า ยอมเอาใจการใหญ่มาถวาย ก็เลยบอกท่านว่า หลวงพ่อสำรวยถ้าไม่มีงานอย่างนี้เนี่ยมันไม่ได้เห็นน้ำใจของโยม ถ้าเรามีงานเราก็ได้เห็นน้ำใจของโยม โยมก็จะยื่นไม้ยื่นมือมาช่วยใครมีกำลังอย่างใดอย่างหนึ่งก็มาช่วยใครมีความถนัดอย่างใดอย่างหนึ่งก็มาช่วยนี่แหละคืองานฉะนั้นจึงขอ ขอบคุณในน้ำใจของท่านพระอธิการสำรวย ที่เป็นเจ้าของสถานที่ จัดได้สวยงามอลังการสมพระเกียรติ ก็ขอ ขอบคุณแทนหลวงพ่อเจ้าอำเภอณโอกาสนี้ฉะนั้นในที่สุดนี้ในนามของหลวงพ่อเจ้าอำเภอก็ขอกราบขอบพระคุณพระเถระกราบขอบพระคุณพระสงฆ์สามเณรที่ได้มาร่วมและก็ขอเจริญพรขอบคุณอนุโมทนากับท่านนายอำเภอสูงเนินส่วนราชการทุกส่วนพี่น้องญาติโยมทุกท่าน ที่ได้ร่วมกัน เจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความดีงามทั้งหลายก็ขอให้ทุกท่าน อยู่ร่มเย็นเป็นสุขเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสมบัติมีความเจริญก้าวหน้าในร่มเงาของพระพุทธศาสนา ด้วยกันทุกท่าน ทุกคนเทอญก็ขอเจริญพรอนุโมทนา